ในช่วงกินดีอยู่ดีวันนี้ค่ะ เรามีหลัก สิบเอ็ด อ ในการดูแลสุขภาพนะคะ และผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งอนะคะ มาพูดคุยกับออาจารย์นายแพทย์พรเทพกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ อาจารย์คะหลัก สิบเอ็ด อ
ฮะ
ช่วยสุขภาพยังไงบ้าง
คือ คนสูงอายุนี่จะไม่เหมือนคนทั่วไปคนทั่วไปก็ออารมณ์ออาหารออกกำลังกายสามอันก็พอแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคนสูงอายุเนี่ยมันจะมีเรื่องอารมณ์เรื่องความซึมเศร้าเรื่องร่างกายสุขภาพไม่ดี
ค่ะ
เรื่องถ่ายยากลำบากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มออกเข้าไปด้วย
อ่า มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อ่าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะได้ ให้ ได้ดีขึ้นอย่างเช่นเรื่องเรื่องอาหารนี่นะเราก็ต้องเปลี่ยนให้มากขึ้นออาหารนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องกินอาหารที่อ่อนๆกินอาหารที่มีเอ่อน้อยๆไม่ต้องเยอะแต่ได้คุณภาพอันนี้เรื่องออาหารนะ
อ่า ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะที่นี่ก็คือออาหารเลยนะ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ออาหารเลย
สำคัญมากเลยก็คืออาหารนี่ต้องผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งแล้วผักก็ต้องอ่อนๆนะแล้วก็เต้าหู้ก็สำคัญนะแคลเซียมเยอะเนี่ยอาหารเช้านะเนี่ยอันนี้อาหารเช้าง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
อาหารกลางวันอาหารเย็นนะแล้วก็อาหารทั่วไปตอนเบรกก็คือ
ค่ะ
เรากินอาหารหลักการก็คือกินผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ต้องกินข้าวก็ต้องเป็นกินข้าวกล้องอย่างนี้เป็นต้นอันนี้สั้นๆก่อนนะเรื่องอาหารเรื่องอาหารนี่ถ้าคุยกันได้อีกเป็นวันอ่าในนี้เรื่องที่สองคือ
ค่ะ อ่าค่ะ อันที่สองคือ
อันที่สองที่สำคัญมากเลยนะก็คืออดิเรกจะต้องทำอะไรที่เป็นงานอดิเรกที่ตัวเองชอบนะ
ค่ะ ค่ะ
เช่น บางคนก็ชอบ ชอบภาษาก็เล่น
ค่ะ
crossword นะ หรือว่าชอบตัวเลขก็ซูโดกุก็บวกลบคูณหารเลขเดี๋ยวนี้ก็มาเล่นไลน์ เล่นแชทกันอย่างคุณครูผมนี่นะอายุเก้าสิบกว่าละ
ค่ะ
เขาเหงามากสามีเพิ่งตายไปสองปีเพื่อนๆก็เลย คุยกันไปคุยมาทุกคนลงขันกันคนละพัน ในห้องเรียนเดียวกันมศห้าเนี่ย ไปซื้อ iPad ให้ครูเพราะว่าถ้ามือถือเล็กก็ซื้อ
ค่ะ
iPad ให้ครูแล้วก็เอาถอนคุณครูเล่นไลน์เท่านั้นเลยคุณครูมีงานอดิเรกคือเปิดไลน์ทั้งวัน
มีกลุ่ม <chuckles>
เออเข้ามาในไลน์กรุ๊ปของพวกเราทั้งวันเลยนะโอ้มีความสุขมากทักทายปราศัยมีแต่คำชื่นชมเรื่องอดีตดีๆก็มาลง
ค่ะ
ท้ายสุดคุณครูเลยบอกคุณครูมีอะไรดีๆมาอวดลูกหลานบ้างคุณครูพอ ก็มาเอามากินข้าวบ้านครูเดี๋ยวครูมีของขวัญให้คุณครูไปขุดกระปุกมาทุบกระปุกมานะมีแบงค์สิบสมัยรัชกาลที่แปดนะอ่ารายการที่เจ็ดก็มีเหรียญเหรียญรัชกาลที่ห้าก็มีนะ
โอ้ ค่ะ
โอ้สารพัดเลยแจกกันคนละเหรียญคนละเหรียญคนละเหรียญก่อนจะแจกคุณครูก็บอกว่าเดี๋ยวมีความลับจะบอกให้นะก็เหรียญมีแพงแบงค์ใบนี้คุณครูเก็บมาตั้งแต่เป็นหนุ่มสาวนะกะว่าจะเป็นมรดกให้ลูกหลานเก็บเป็นที่ระลึก
ค่ะ
เนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่แบบนี่ก็นำมาถึงเรื่องของอดิเรกและเรื่องอารมณ์
อ่ะค่ะ อารมณ์ด้วยเพราะว่ามีความสุขนะคะ
อารมณ์ด้วยนะเขาจะมีความสุขคุยเรื่องสนุกสนานนะเรื่องเรื่องที่อดีตผมเนี่ยชอบไปบีบบีบนวดคุณย่าผมเนี่ย คุณย่าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วผมก็ไปนวดขาให้ไปคุยคุณย่าก็จะเล่าเรื่องอดีตให้ฟังนะด้วยความสุขเลยที่เมืองจีนอย่างงู้นอย่างนี้
ค่ะ
นะแล้วก็เอาคำคงคำกรมาเล่าให้ฟัง เพราะเราว่าโอ้ดีจังเลยน่าสนใจสนุกสนานนะแต่ความจริงผมฟังมาสิบรอบแล้วเหมือนเดิม
อืม <chuckles>
<laughs> แต่ไม่เป็นไรอันนี้เราก็ทำให้
ค่ะ อันนี้เป็น
อารมณ์ความรู้สึกของผู้สูงอายุนี่เขามีความสุขอันนี้อที่สามแล้วนะ
ค่ะ อ่าอันนี้เป็นออารมณ์นะคะ
ออารมณ์นะอออกกำลังกาย
คุยกันถึงในเรื่องของอดีตค่ะ
อ่ะ
ออนาคตมีด้วยไหมคะอาจารย์
เอาอนาคตด้วยนี่ไงคือคือคุยถึงอนาคตนะ
ค่ะ
คือพอเราซึมเศร้ามากๆเนี่ย คนแก่ก็จะซึมเศร้า คิดถึงความทุกข์ คิดถึงเรื่องสะสมอย่างนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
ให้เขา คิดถึงไปข้างหน้าว่าพรุ่งนี้เขาจะมีอะไรดีๆบ้างให้มีความหวัง
ค่ะ
เขาก็อยากอยู่ต่ออีกสักวันหนึ่งพรุ่งนี้นะ ตื่นมาตอนเช้าจะได้แบบโอ้วันนี้นะเราจะมีเสื้อใหม่เราจะใส่เสื้อใหม่เราจะออกไปช้อปปิ้งกับลูกนะเราจะไปกินอาหาร
ค่ะ
เอ่อกินสุกี้ยากี้ด้วยกันกับลูกหลานนะแล้วก็เขาให้เขามีความหวังไปเรื่อยๆนะก็ลูกหลานก็จะต้องบอกความหวังให้ปู่ย่าตาทวดเดี๋ยวนะว่า
ค่ะ
เนี่ย เอ่อเดี๋ยวหลานนะจะพยายาม หาเหลนให้ เจ้าคุณปู่สักคนหนึ่งนะอ่าก็มีความหวังละเกิดขึ้นละ
อ่า ค่ะ มีความหวังนะคะ
มีความหวังเกิดขึ้น
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของครอบครัวนะคะลูกหลานอย่างเงี้ยค่ะต้องให้ความอบอุ่นด้วยไหมคะ
ครับใช่ อ่า ใช่ใช่อบอุ่นนะอบอุ่นนี่สำคัญมากอ๋อนี่ก็คือถ้าเรา
ค่ะ
ไปเจออย่างที่ผมว่าอบอุ่นเออ พากันไปกินอาหารสุกี้เนี่ยดีที่สุดเลยอบอุ่นมากเลยลูกหลานเหลนหลนนั่งรอบโต๊ะเลยนะแล้วก็เอาตักให้คุณยายคุณปู่นะเนี่ยอันนี้อ่อนหน่อยให้คุณย่านะเพราะว่าคุณย่าฟันปวดนะนี่เลยความอบอุ่น
ค่ะ ค่ะ
ความอบอุ่นก็คือแล้วก็ต้องกอดกันสอนให้รู้จักกอดกันเราจะต้องกอดอย่างอย่างกรมอนามัยเรานี่มีคงมีสำนักอนามัย ผู้สูงอายุ
ค่ะ
เราสอน care manager ผู้จัดการ ดูแลผู้สูงอายุ บทแรกของการสอนเลยคือสอนให้รู้จักกอด
ค่ะ สร้างความอบอุ่น
สร้างความอบอุ่นให้ผู้สูงอายุกอดยังไงก็กอดอย่างนี้นะ
ค่ะ
เนี่ย
เป็นสัมผัสบำบัดนะคะอาจารย์
สัมผัสการกอดกันเนี่ย จะมีการหลั่งฮอร์โมนฮอร์โมนสร้างความสุขพอเรากอดเสร็จนะฮอร์โมนที่ความสุข ก็จะออกมา
ค่ะ
ออกมาออกมาก็จะทำให้มีความสุขมากเลยคนคนสูงอายุนะฉะนั้นก็เราเจอปู่ย่าตาทวดก็เข้าไปอ้อนหน่อยกอดหน่อยนะบางทีคุณปู่กำลังคิดว่าที่ดินแปลงนี้จะให้ใครนะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยมีความสุขคุณปู่ก็เขียน
ค่ะ
มอบสมบัติให้เลยนะฮะ
ค่ะ
อ่าก็อันนี้ก็จะเป็นความสุขเรื่องของการอบอุ่นอีกอหนึ่งฮะ
ค่ะ ค่ะ อีกอหนึ่งที่ทำให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขออกมาเป็นอที่หกค่ะอาจารย์คืออของออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนี่ไง
ค่ะ
ไม่มีอะไรยากเลยนะฮะก็คือขยับ ขยับเพิ่มน้ำหนักหน่อยขยับ อยู่ในบ้านนะก็ได้นอกบ้านก็ได้ดีที่สุดเลยก็คือพาคุณปู่คุณย่าไปเดิน
ค่ะ
เดินกลางแจ้งดีที่สุดเดินตามสวนสาธารณะ
ค่ะ
เดินสักชั่วโมงหนึ่ง เพราะการเดินนี่มันจะทำให้มีการหลั่งเอนโดรฟินออกมานะตรงนี้จะจะทำให้ร่างกายเนี่ยได้ปรับสภาพนะฮะก็คือไปเดินกลางแจ้งก็จะได้วิตามินดีมาแล้วทำให้
อ่าได้อที่เจ็ดนะคะออาทิตย์
เอ่อ เอ่ออแสงอาทิตย์อ่าเอาเอาแสงอาทิตย์ก็คือได้รับแสงอาทิตย์แสงแดด
แสงอาทิตย์ค่ะ
ถ้านอนซมอยู่ในบ้านแล้วห้องอับอับบางคนอัลไซเมอร์นะนึกว่าตรงนี้เป็นโถปัสสาวะนะ
ค่ะ
ที่แท้เป็นหัวเตียงนะฉี่ไปเลยมันก็อย่างนี้แหละโถปัสสาวะเข้าใจผิดหรือบางคนเป็นอัลไซเมอร์นะ
ค่ะ
อยู่กันตายายสองคนอัลไซเมอร์พอกันอ่ะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็บางทีภรรยาตายแล้วนึกว่าไม่ตายนะนอนกอดกันตั้งสี่วันก็มีอันนี้ลูกหลานจะทิ้งอย่างนั้นไม่ได้นะเราต้องให้ความสุขไปดูแลปู่ย่าตาทวดเราบ่อยๆเราอาหารให้เขากินอย่างถูกต้อง
ค่ะ อืม อ่าก็คือออกไปเดินเล่นเนี่ยนอกจากได้อออกกำลังกายแล้วยังได้อที่เจ็ดอที่แปดคืออาทิตย์กับอากาศด้วย
ครับ อากาศอากาศบริสุทธิ์อากาศบริสุทธิ์มากเลยก็คือ
อากาศเนี่ยค่ะสำคัญยังไงคะ
ร่างกายผู้สูงอายุเนี่ย เม็ดเลือดแดงก็น้อย
ค่ะ
ถ้าไม่ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ไม่ได้ออกซิเจนเข้ามา ออกซิเจนเม็ดเลือดแดงก็พาไปเลี้ยงสมองไม่พอก็จะเซลล์ก็จะค่อยๆฝ่อลงฝ่อลงก็ตายลงไปนะ
ค่ะ อืม
เม็ดเราก็ต้องให้อาหารอย่างที่มันเกี่ยวพันกันหมดเลยเนี่ยอย่างอาหารเขียวๆพวกนี้
ค่ะ
ก็จะมี ธาตุเหล็ก ก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงเราเนี่ย
ค่ะ
มีสภาพความเข้มข้นของฮีโมโกลบินสูง
ค่ะ
ก็จะทำให้ถ่ายเทอากาศออกซิเจนได้มากขึ้น แล้วจะให้ดีก็คือพาออกไปเดินกลางแจ้งใต้ต้นไม้ดูดสูดออกซิเจนไปเยอะๆ ก็จะทำให้ ได้ ออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์โดยเฉพาะเซลล์สมองได้มากขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วอออีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยออุจจาระ
ออุจจาระค่ะ
โอ้โหนี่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 
กิจวัตรทุกวันนะคะควรจะทำให้ได้ทุกวัน
คนจะต้องถ่าย ถ้ากินกล้วยน้ำว้านะเช้าลูกเย็นลูกสำหรับผู้สูงอายุนะ
ค่ะ
กินเช้าเดี๋ยวเย็นถ่ายละ กินเย็นเช้าถ่ายละเพราะฉะนั้นจะเข้าส้วมวันละสองครั้งอย่างผมเนี่ยวันละสองครั้งเป็นประจำเลย
ค่ะ
เช้ากับเย็นมันมีทั้งแคลเซียมในนี้มีหลายออมันนะมีออุจจาระอยู่ในนี้นะ
ค่ะ
ออาหารนะออารมณ์นะกินเข้าไปมีเซโรโทนินเยอะก็ทำให้หลับสบายอารมณ์ดีมี ทริปโตแฟนสร้างอารมณ์ดี
ค่ะ
อารมณ์ขันอารมณ์สนุกนะ จะไม่มีอารมณ์ซึมเศร้าเลยผมนี่ชาตินี้นะไม่ได้เจอแล้วซึมเศร้ากับผมเนี่ยเพราะผมกินกล้วยน้ำว้าทุกวันเลยนะได้แคลเซียมด้วย
ค่ะ ค่ะทานง่ายถ่ายคล่องด้วยนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งปัญหาที่พบบ่อยในเรื่องอุจจาระการขับถ่ายในผู้สูงอายุค่ะโถส้วมค่ะอาจารย์ผู้สูงอายุเนี่ยนั่งอุจจาระเนี่ยเมื่อก่อนนั่งยองๆเดี๋ยวนี้ต้องปรับเปลี่ยนไหมคะข้อคงข้อเข่าไม่ไหวแล้ว
ครับ โอ้โถส้วม นะ อ่าใช่ ก็คือเขาคือถ้ามีอย่างผมนี่นะ ตอนนี้นั่งยองๆไม่ลงแล้วเข่ามันปวดมาก
ค่ะ
ผมก็ต้องนั่ง โถส้วมแบบห้อยขา ถ้าบ้านไหนมีผู้สูงอายุนะไปเปลี่ยนส้วมเป็นส้วมห้อยเลยนะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องกดชักโครกก็ได้เพราะห้อยแล้วก็ลาดเอาก็ได้ แล้วก็จะง่ายด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญในห้องน้ำเนี่ยก็คือ จะต้องให้แห้งนะ
ค่ะ
แล้วอย่าให้มีบันไดขึ้นบันไดลงนะ แล้วก็ควรมีเก้าอี้สักตัวหนึ่งไว้ในห้องน้ำนะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยยืนนานไม่ได้เดี๋ยวจะเพลียแล้วจะล้มนะ
ค่ะ
ถ้าจะแปรงฟันก็นั่งแปรงฟัน จะอาบน้ำนั่งอาบน้ำพลาสติกเก้าอี้พลาสติกนะส่วนส้วมกับส่วนอาบน้ำจะต้องแยกกันอย่าให้เปียก เพราะสุดท้ายเลยอสุดท้ายเลยที่อันตรายมากคือออุบัติเหตุ
อา ค่ะ
อ่าออุบัติเหตุห้ามอุบัติเหตุเลยนะ คนสูงอายุ หกล้มนี่นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตายครับ
โอ้โฮในผู้สูงอายุใช่ไหมคะ?
ผู้สูงอายุเนี่ย สามในสี่คนที่หกล้มเนี่ย ตายฮะเพราะกระดูก
ค่ะส่วนใหญ่พบในบ้านด้วย
ในบ้านด้วยในห้องน้ำบันได
ค่ะ
อย่างบันไดขึ้นบ้านเนี่ย
ค่ะ
ไม่จำเป็นกั้นไม่ให้คุณยายคุณปู่ขึ้นไปดูเลยนะสมบัติท่านเก็บไว้ที่ไหนไม่รู้ข้างบนน่ะให้เอาลงมาข้างล่างหมดนะ
ค่ะ
บางทีว่างๆไม่รู้จะทำอะไรขึ้นไปดูห้องพระหน่อยพระเครื่องเนี่ย สมัยคุณปู่เป็นเด็กปู่ย่าตาทวดให้มาอยู่ยังอยู่ป่ะแต่ปีนขึ้นไปดูตอนลงมา
ค่ะ
หกล้มกระดูกหักเลย
ล้มค่ะ
กั้นไม่ต้องขึ้นคุณปู่ปู่ไม่ต้องขึ้นเดี๋ยวย้ายพระมาไว้ข้างล่างหมดเลยทุกอย่างย้ายที่ท่านชอบมาไว้ข้างล่างหมด
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นบันไดห้ามไม่จำเป็นอย่าขึ้น เพราะว่า ท่านก็คงนึกว่าสบายมากเลยนะก้าวขึ้น ก้าวไม่พ้นขั้นบันไดสะดุดล้มกลิ้งตกเลย
อืม อันตรายนะคะ
กระดูกสะโพกหักนะอย่างคุณย่าผมก็ตายเพราะกระดูกสะโพกหัก
อืม ค่ะ
แปดสิบกว่าแล้วก็ไม่ควรตายก็อยู่ได้เป็นร้อยถ้าไม่หัก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อุบัติเหตุนอกจาก ตกหกล้มเนี่ยนะ
ค่ะ
อุบัติเหตุยังมีมากมายเช่นไฟฟ้าช็อต ตกน้ำตายในบ้านสระว่ายน้ำเนี่ยโอ้โห คนส่วนใหญ่ก็มีสระว่ายน้ำคนรวยนะนั่นแหละผู้สูงอายุตกไปแล้วเป็นตะคริว
ค่ะ
ตายเลย
ค่ะ
เพราะว่าบางทีไปว่ายน้ำอยู่คนเดียวที่บ้านปู่ย่าตาทวดเราว่ายน้ำอย่าให้อยู่คนเดียวนะอีกอันหนึ่งก็คือผู้สูงอายุชอบไหว้พระ
ค่ะ
นะ
จุดธูปจุดเทียน
การไหว้พระก็จุดธูปจุดเทียนเยอะ
ค่ะ
ขอให้เป็นเทียนไฟฟ้าให้หมดเลยอย่าไปท่านจุดเทียนจุดธูปถ้าจะจุดธูปจุดเทียนนะธูปก็สั้นๆสองนาทีหมด
ค่ะ
ให้สั้นที่สุดเหลือสักสองนิ้วพอแล้ว เทียนก็ไม่ต้องจุดนะ
ค่ะ
ก็สรุปแล้วห้ามจุดไฟ ในบ้านโดยผู้สูงอายุเด็ดขาด
ค่ะ
แล้วก็ห้ามมีที่ลื่นแฉะหกล้มนะห้ามมีสเต็ปหมายถึงว่าอย่าไปชั้นเวลาเดินเนี่ยอย่าไปเดินชนนั่นชนนี่ให้มันตรงเรียบหมดเลยทุกอย่างตรงเรียบ ทำบ้านให้โล่งเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีท่านเดินไป ชนขอบโต๊ะ ชนขอบเตียงเดี๋ยวก็เลือดออกเดี๋ยวก็บาดแผลรักษายากมากผู้สูงอายุนี่นะยังไม่ถึงตายก็อาจอาจจะเป็นอันตรายได้ครับ
ค่ะ อัน ค่ะ เป็นคำเตือนนะคะ จากคุณหมอพรเทพนะคะ ระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งอค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ออนามัย
นะอนามัยก็คือมาอ ทำร่างกายอย่าให้เจ็บป่วย
ค่ะ
อนามัยก็คือสุขภาพนั่นแหละคำว่าอนามัยนี่ก็คือสุขภาพ ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุให้อย่าเจ็บป่วย วิธีการดูแลให้ไม่เจ็บป่วยก็คือถ้าเป็นน้อยก็ต้องรีบรักษา ถ้าไม่เป็นถ้าถึงเวลาที่เขาบอกว่า จะต้องพาคุณปู่คุณย่าไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่รีบพาไป ตอนนี้ โรคคอตีบไอกล คอตีบกำลังระบาดนะในประเทศไทยเราเพราะ
ค่ะ
คนสูงอายุเนี่ยภูมิต้านทานตกแล้วก็พาไปฉีดวัคซีนซะ อะไรป้องกันได้ให้ป้องกันไว้ก่อน ตาไม่ดี ไปลอกตาลอกต้อกระจกก็พาไปซะ ฟันไม่มีทั้งปากเขาทำฟันให้ฟรีทั้งปากก็ไปทำซะ
ค่ะ
นี่เป็นการป้องกันการเจ็บป่วยนะก็โดยสรุปนะคุณตั๊กนะฮะก็เรามีสิบอนะออาหารออารมณ์องานอดิเรกนะอออกกำลังกายออนามัยสุขภาพอแสงอาทิตย์ออุจจาระ
ค่ะ อากาศ
ออากาศนะอนาคตแล้วอบอุ่นนะครบถ้วนแล้วนะสิบอแล้วสิบเอ็ดอคืออุบัติเหตุ
ค่ะค่ะ ค่ะ อุบัติเหตุค่ะ
เยอะอมากนะวันนี้คงจะ โดยสั้นๆก็คือทำยังไงให้ปู่ย่าตาทวดเราเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ
ไม่เจ็บป่วยแล้วเจ็บป่วยก็คือหายเร็วๆแล้วพาท่านไปพบแต่สิ่งดีๆทั้งร่างกายจิตใจและสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นแนวทางการดูแลตัวเองง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเสียสตางค์ซื้อด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณแนวทางดีๆจากคุณหมอพรเทพมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ